รู้ไหมว่าไม่ใช่แค่บ้านเรานะที่กินแคบหมูอะ ที่เราดูในหนังที่มันเป็นแบบขับกระบะกินเบียร์ใส่เสื้อลายสก๊อตมีเอาปืนไปยิงอะคือกูเป็นลูกครึ่งอิตาลีใช่ปะกูชอบอาหารอิตาลีอยู่แล้ว แต่ผมบอกเลยนะ นี่แคบหมูเราทำกันเองนะ ไม่ได้ซื้อนะครับ ได้เลยอะ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่รายการครัวอ้ายฟานนะครับ วันนี้ผมจะมาทำน้ำพริกหนุ่มโคตรน่ากิน ผมชอบกินน้ำพริกหนุ่มมากนะ แต่ความคิดเห็นส่วนตัวนะครับแนงชอบบ่นทำไมพี่ก็กูไม่ชอบอ่ะ ผมชอบกินน้ำพริกหนุ่ม แต่ผมชอบกินน้ำพริกหนุ่มให้มันเผ็ดหน่อย แต่ส่วนมากพอผมไปซื้อน้ำพริกหนุ่มมันจะไม่ค่อยเผ็ดตามที่ผมชอบ ผมรู้ว่าน้ำพริกหนุ่มมันไม่จำเป็นที่จะต้องเผ็ดขนาดนั้น แต่ผมชอบกินเผ็ด ผมก็เลยอยากกินน้ำพริกหนุ่มแบบเผ็ดๆผมก็เลยทำเองนะครับ แต่จริงๆแล้วเนี่ยน้ำพริกหนุ่มเป็นอาหารเหนือที่ผมไปเหนือทีไรผมจะต้องกินอ่ะมันอร่อยมากต้องซื้อกลับมา แต่มันมีอย่างหนึ่งที่ผมไม่ชอบ คือพอเราซื้อน้ำพริกหนุ่มมา แล้วผมเป็นคนไม่ชอบกินน้ำพริกหนุ่มเย็น แบบแช่ตู้เย็นเย็นๆอ่ะไม่ชอบมากๆ ผมเป็นคนไม่ชอบกินอะไรเย็นๆอย่างที่ผมบอกนะ ความคิดเห็นส่วนตัวนะจำได้ไหม ส่วนตัวผมไม่ชอบกินอะไรเย็น แล้วผมไม่แนะนำนิสัยนี้นะ ให้ใครนะ แต่ผมเป็นคนไม่ชอบกินของแช่ตู้เย็นและเอามาอุ่น เป็นโรคจิตผมอะตั้งแต่เด็กแล้ว แต่หลังๆผมกินนะ พอย้ายบ้านใหม่ผมกินคือทำอาหารเองไง แล้วก็เอามาอุ่นอะไรแกงเขียวหวาน พวกแบบพาย พวกอะไรเงี้ยผมอุ่นบ่อยมาก ซึ่งมีทบอลอะไรเงี้ยกินเป็นอาทิตย์เลยบางทีก็ดีขึ้น แต่ผมไม่ชอบกินอาหารเย็น แล้วอาหารอิตาลีเนี่ยมีอาหารเย็นเยอะมาก กินร้อนประมาณ 70% อาหารเย็นๆอ่ะ 30% อาหารฝรั่งจะมีอย่างเงี้ยเยอะ ผมไม่ค่อยชอบ แล้วผมเคยไปเวียดนามทีนึงที่ผมเคยไปกับส้มเนี่ยแหละ และอาหารอ่ะอุณหภูมิปกติอ่ะเย็นๆเว้ย แต่น้ำอ่ะอุ่น ผมแบบ culture shock อ่ะกินไม่ค่อยได้นะครับทำไมผมถึงพูดเรื่องนี้ เพราะว่าผมเป็นคนชอบซื้อน้ำพริกหนุ่มมากับแคบหมูกับข้าวเหนียวผมชอบกิน เพราะฉะนั้นผมก็จะวางน้ำพริกหนุ่มแบบวางไว้อย่างเงี้ย แล้วพอวางไว้ข้างนอกเงี้ย พอผมกินทีนึงแล้วเนี่ยเรายังเก็บที่มันจะเป็นพลาสติกไอ้กระปุกพลาสติกใช่เก็บไว้เอาไปทำอะไรมา บางทีอ่ะตอนเย็นเสียแล้วมันบวมเลย หรือว่าตอนวันต่อมามันแบบมันเสียง่าย ผมก็เลยมันเป็นสิ่งที่ดีนะ เพราะว่าเขาไม่ได้ใส่สารกันบูดอะไรเงี้ยมันแบบออร์แกนิกจริงๆอ่ะคือสิ่งที่ดี แต่มันเสียง่ายนะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็เลยจะซื้อน้ำพริกหนุ่มแล้วกินเลย แล้วก็ต้องกินให้หมด ไม่อย่างนั้นมันก็จะไม่ค่อยชัวร์เดี๋ยวปวดท้องอะไรเงี้ยผมก็เลยคิดว่านั่นคือปัญหาแรกที่ผมเจอ ปัญหา2คือผมไม่ได้อยู่เหนือ น้ำพริกหนุ่มที่เชียงใหม่อร่อยมากที่เหนือเชียงรายอร่อยหมดเลยแต่พอผมอยู่กรุงเทพอ่ะพอผมหาน้ำพริกหนุ่มอ่ะมันจะต้องเสี่ยงหน่อยอย่างเช่นแบบร้านนี้อร่อยแต่เขาไม่ได้เปิดที่นี่ประจำเขาเปิดตามเทศกาลเป็นงานเป็นบูธเป็นอะไรอย่างเงี้ยเฮ้ยอันนี้อร่อยแล้วก็ไม่รู้จะไปหาที่ไหนอีกมันถามว่าจะหาจริงๆหาได้ไหมก็หาได้แหละแต่มันเป็นแบบบางทีกูแค่อยากกินน้ำพริกหนุ่มกูแค่ไปซื้อร้านประจำอ่ะมันไม่ค่อยมีเพราะฉะนั้นเนี่ยบางทีเราต้องไปสุ่มร้านนู้นอร่อยครั้งนี้ร้านเดิมแม่งไม่อร่อยอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ยมันสลับกันไปเยอะมันเหวี่ยงผมก็เลยรู้สึกว่าพอเราเจอปัญหาแบบนี้ไม่รู้ท่านผู้ชมเคยเจอกันป่ะนะหรือว่าท่านผู้ชมอาจจะไม่ได้เรื่องเยอะเหมือนผม ใช่ป่ะกูเรื่องเยอะแค่เบิร์ตแต่ผมแบบเฉพาะกับการกินน่ะผมก็เลยรู้สึกว่าทำไมเราไม่ทำกินเองก็เลยคุยกันกับส้มกับทีมงานว่าเราทำน้ำพริกหนุ่มกินกันไหมเพราะเราชอบกันอยู่แล้วทุกคนในนี้ชอบน้ำพริกหนุ่มหมดใช่ไหม ผมว่าน้ำพริกหนุ่มอ่ะเสน่ห์ของเขาคือมันหอมแล้วก็มันไม่ต้องเผ็ดมากแล้วมันกินได้กับหลายๆอย่างกินกับข้าวเปล่าข้าวสวยก็ได้ก็อร่อยคุณจะกินกับแบบคอหมูย่างก็ได้คุณจะกินกับแคบหมูก็อร่อยกินกับข้าวเหนียวก็ได้คือมันเป็นเหมือนแบบคล้ายๆข้างเคียงก็ได้อะมันเป็นอะไรที่มันสดชื่นแล้วมันรู้สึกแบบอร่อยกินได้เรื่อยๆนะกินแทนขนมได้อะมันของกินเล่นได้ก็เลยรู้สึกว่าทำไมเราไม่ทำกินกันเองแล้วมันก็จริงๆมันก็ยากนะเพราะว่าถ้าจะทำให้ดีเลยมันต้องเอาไปใส่แบบย่างเตาถ่านให้มันได้กลิ่นของ
ย่างเตาถ่าน
การไม่ไหม้ของเตาถ่านอะแต่วันนี้เราจะมาทำแบบไม่มีเตาถ่านเพราะว่าถ้าสมมติทำเตาถ่านผมเชื่อเลยไม่มีใครทำมันเหนื่อยบางคนอยู่คอนโดบางคนอยู่บ้านว่าโอ้โหกูต้องเตาถ่านลำบากอะเพราะฉะนั้นวันนี้เราจะมาใช้กระทะเอานะครับเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าแล้ววันนี้เราจะทำแคบหมูเองด้วยผมให้ท่านผู้ชมดูก่อน นี่แคบหมูเราทำกันเองนะไม่ได้ซื้อนะครับ ดูนะ
โอ้โห
กรอบแล้วมันแบบเบาอ่ะอร่อยมาก
ต่อเป็นดาวอังคารอะ
นี่เราซื้อแบบนี้มา ก็เขาจะเป็นเหมือนแบบหนังหมูที่เขาแพ็คมาอย่างนี้สั่งออนไลน์ได้ไม่ใช่สปอนนะไปหาซื้อกันง่ายอยู่แล้วท่านผู้ชม search ใน Google เจออยู่แล้วนะครับ แล้วมาทอดเองอร่อยมากมาเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าอย่างแรกเรามาทำน้ำพริกหนุ่มก่อนเพราะอันนี้ผมทอดดูก่อนเผื่อกูทอดผิด work ถึงมาทำคลิปนะแล้ววันนี้ไปจับฉลากมาเขามีงานที่ซีคอนเป็นงานแบบเหมือนเขาพระวิหารป่ะปราสาทแบบนั้นอ่ะไม่ใช่เขาเฮียอะไรวะปราสาทพระวิหาร feel นั้นนะฮะ
คือภาษาตาควายใช่ป่ะ
ปราสาทตาควายอย่างนั้นอ่ะแต่มันเหมือนพระวิหารป่ะแล้วเขามีเหมือนแบบให้เราไปเหมือนสอยดาวอ่ะจับไข่ล้วงไข่ผมเฮียใจให้คุณล้วงไข่กลางซีคอนเลยเหรอเขาบอกไม่ใช่พี่ล้วงไข่จับรางวัลผมก็ไปล้วงมาห้าฟองแล้วก็ได้อันนี้มา
ล้วงไข่
ตอนแรกผมนึกว่าเป็นหมวก เหมือนนะ
เหมือนนะ
การเอเลี่ยน นะ
ต่ำเลยพี่
ได้ส้มตำมาหนึ่งอันเนี่ยโคตรฮาเลยเว้ยคือจับแต่ละอย่างนี่ได้ส้มตำมาหนึ่ง ได้ไอ้ถาดมาหนึ่งเนี่ยไอ้ถาดข้างล่างเนี้ยไอ้ฝาครอบเนี้ยส้มตำแล้วก็แฟบ2ถุงนะครับครบเลยมันมากอ่ะอย่างแรกที่เราต้องทำคือเรานี่ไปเผาไปผัดท่านผู้ชมเราใช้กระทะแบบนี้นะไม่ต้องใส่น้ำมันไม่ต้องใส่อะไรเลยนะครับเดี๋ยวเราจะเอาพริกหยวกเนี่ยนะครับ
แต่เราเพิ่มพริกแดงพริก
หอม ใช่
จินดามาด้วย
แต่เราเพิ่มพริกเขียวจินดามาด้วยนะท่านผู้ชมเพราะว่าเราต้องการให้มันเผ็ดนะครับแค่นั้นจริงๆท่านผู้ชมไม่ต้องใส่ก็ได้นะหรือจะแบบนิดหน่อยก็ได้แต่ผมจะใส่ไป3อันนะครับ 20% นะครับดูจากจำนวน ผมว่ามันจะเพิ่มความเผ็ดๆมันๆให้น้ำพริกหนุ่มเราผมอยากได้แบบนั้นผมชอบ เนี่ยท่านผู้ชมทำอย่างเงี้ยจนมันไม่ไหม้หน่อยนะครับมันจะช้าๆหน่อยนะเพราะว่าเราไม่ได้ใส่น้ำมันไงมาก็คือความร้อนกับกระทะเลย ระวังมันระเบิดใส่นะ เนี่ยมันก็จะเป็นอย่างเงี้ยท่านผู้ชม นิดๆหน่อยๆเดี๋ยวมันก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เนี่ยใส่ได้แล้ว อย่าใส่น้ำมันเด็ดขาดนะท่านผู้ชม เนี่ยท่านผู้ชมเราก็ทำอย่างเงี้ยจนมันเริ่มนิ่มนะครับแล้วก็แบบมันเริ่มไม่ไหม้หมดแล้วอะเพราะเดี๋ยวเราต้องมาลอกเปลือกต่อนะครับเดี๋ยวผมให้ส้มมาทำต่อนะครับผมขี้เกียจ ผมกินน้ำพริกหนุ่มต่อ เฮ้ยแคบหมู เดี๋ยวผมจะทำรายการใหม่ด้วยนะท่านผู้ชมเผื่อท่านผู้ชมอยากดูนะผมเล่าให้ท่านผู้ชมฟังก่อน ถ้าท่านผู้ชมคิดว่าเป็นไอเดียที่ดีก็บอกผมในคอมเมนต์ได้นะครับหรือว่าไม่อยากดูก็บอกได้นะครับก็คือ ผมอยากจะทำแบบว่ามันเป็นชีวิตจริงที่ผมเจอทุกวันอยู่แล้วที่แบบส้มกูอยากกินอันเนี้ยมึงหาให้กูหน่อยแล้วส้มก็จะไปหาให้หรือว่าเอ้ยกูอยากกินอะไรก็ได้ที่มีพริกหยวกอย่างเงี้ยยกตัวอย่างแล้วส้มก็จะไปหาให้แล้วก็บางทีส้มจะไปทำเองแล้วเอามาให้ผมกินแล้วผมก็มานั่งรีวิวแล้วมันก็จะมีแบบว่าสมมุติอยากกินข้าวเหนียวมะม่วงเงี้ยแล้วก็จะมีข้าวเหนียวมะม่วงแบบถูกแบบกลางแบบแพงอะไรเงี้ยนะครับท่านผู้ชมคงดูทั่วไปแล้วแหละแต่ผมแค่อยากเอามาทำบ้างเพราะว่าผมคิดว่าผมอยากทำเฉยๆผมอยากกินน่ะอยากลอง3อันอะไรเงี้ยก็ท่านผู้ชมอยากดูก็ลองคอมเมนต์มาบอกผมด้วยแล้วกันนะครับ
รายการชื่อ
รายการชื่ออะไร
อาหารฟานสั่ง
อาหารฟานสั่งนะครับให้กูดูเป็นคนเหี้ยอีกแล้วส้ม
ไม่มันคือ
รู้เหมือนอาหารตามสั่งใช่ไหม
มาจาก ใช่
วันนี้เจมหุงข้าวเหนียวนะครับเฮ้ยโคตรดี
พอต้มเปล่าไปต้มใช่ปะ
ไม่ต้มแล้วไม่ข้าวต้มกุ้ยแล้ว รู้ไหมว่าไม่แค่บ้านเรานะที่กินแคบหมูอ่ะ คนอเมริกาก็กิน
จริงเหรอ
ใช่ที่อเมริกามีแคบหมูขายนะคนบ้านนอกอเมริกาชอบกินคนใต้อ่ะ
จริงปะเนี่ย
ที่เราดูในหนังที่มันเป็นแบบขับกระบะกินเบียร์ใส่เสื้อลายสก๊อตมีเอาปืนไปยิงอ่ะพวก redneck อ่ะที่เขาเรียกกันอ่ะ
หรอมีแค่หมูแล้วเขากินกับอะไรอ่ะ
ชอบมากใช่ เขากินเปล่าๆเลยเป็นขนมเหมือนถุงเลอ่ะแล้วข้างในก็จะมีแบบรสบาร์บีคิวรสอะไรอย่างเงี้ยจริงๆจริงๆท่านผู้ชมเขาเรียกว่า pork rinds โคตรเจ๋งอ่ะฮะ
แคบหมูอเมริกา
แต่ของไทยอร่อยว่ะ
มันจะมีน้ำพริกหนุ่มบางเจ้าอ่ะหลายๆเจ้าอ่ะที่รู้ไหมที่มันไม่ค่อยเผ็ดเพราะอะไรเพราะเขาใส่มะเขือยาว
อ๋อ
เขาไม่ใช่พริกล้วนอ่ะ
อืม มาเดี๋ยวกูผัดนี้ต่อวางเลยให้กูจับเหล็กเหรอ แล้วเราก็ต้องเอากระเทียมกับหอมแดงนะครับมาคั่วต่อ
หอมพริกเลย
เนี่ยท่านผู้ชมจะเป็นอย่างเงี้ยมันจะนิ่มๆอย่างเงี้ยเห็นป่ะ เราจะได้ลอกง่ายๆนะครับ เนี่ยแหละ แค่นี้อร่อยแล้ว เนี่ยท่านผู้ชมอยู่บ้านนะท่านผู้ชมทำแค่นี้เลยนะมันง่ายมากท่านผู้ชมแค่ท่านผู้ชมมีครัวโดยเฉพาะครัวไทยนะแล้วท่านผู้ชมทำอาหารกินกันอยู่แล้วนะทำน้ำพริกหนุ่มกินกันเองนะ happy เลย แล้วเนี่ยเราต้องอัปเกรดเป็นครกแบบนี้นะท่านผู้ชม ครกส้มตำอ่ะ ถ้าเรามาใช้ครกแบบไฮโซไม่ได้อ่ะ โอ้เนี่ยหอมมาก กระเทียมกับหอมแดงเนี่ยอาหารไทยอร่อยสุดในโลกรู้ป่ะ
จริงเหรอ
จริงกูให้เลยคือกูเป็นลูกครึ่งอิตาลีฮะกูชอบอาหารอิตาลีอยู่แล้วแต่ผมบอกเลยนะผมให้อาหารไทยอันดับหนึ่งเลยอาหารอิตาลีอันดับ2ญี่ปุ่นอันดับ3ในส่วนตัวที่ผมชอบนะเพราะว่าไทยมันกินได้ทุกรสมันไม่เบื่อ มันมีหมดมันมีแบบไทยเวอร์ชัน อิทธิพลแขกมาฮะพวกมัสมั่นแกงกะหรี่อะไรอย่างเงี้ยฮะแล้วก็จะมีไทยแบบจีนมาเป็นพวกแบบบะหมี่นู่นนี่ใช่ไหมก๋วยเตี๋ยวแล้วก็จะมีไทยไทยเลยแล้วก็มีไทยอีสาน
ใช่
แล้วก็จะมีแบบไทยเหนือไทยใต้มันได้หมดอ่ะจะเป็นแบบเส้นก็อร่อยกับข้าวก็อร่อยข้าวราดแกงก็อร่อยมันได้หมดอ่ะ
ใส่ไปเลย หน้าที่น่าจะเป็นหน้าที่
นี่แหละครับท่านผู้ชม มีใครชอบกินน้ำพริกหนุ่มเพราะอะไรท่านผู้ชมผมอยากรู้เลยท่านผู้ชมคอมเมนต์บอกผมหน่อยดิชอบกินน้ำพริกหนุ่มไหมและชอบกินเพราะอะไร ผมชอบกินเพราะว่า มันหอมจริงๆเลยนะมันหอมแล้วมันเป็นเหมือนแบบรสชาติมันกลางดีอ่ะมันแบบกินได้ทุกวันอ่ะไม่เบื่อ
มันเหมือนขนมอะกินเป็นอาหารว่างได้อะ
กินเป็นเหมือนแบบใช่เหมือนอาหารว่างได้แล้วก็กินเป็นอาหารหลักได้แล้วมันเอามากินกับข้าวกับอะไรได้หมดเลยผมว่าน้ำพริกหนุ่มกินกับอาหารอีสานอร่อยหรือวะ
หนูชอบกินกับไอ้คอหมูย่าง
ใช่เหมือนกันเลยแล้วก็ต้องมีข้าวเหนียวด้วย
เออแต่แปลกนะคนน้ำพริกหนุ่มอ่ะมันไม่ค่อยเป็นบรรจุในเมนูที่เราจะทำอยู่กับบ้านอ่ะทั้งๆที่มันทำง่ายนะมันไม่ได้ยากขนาดนั้น
ใช่ มันวุ่นวายตรงนี้ฮะ แล้วก็ตำนะครับกระเทียมกับหอมแดงที่เราไปคั่วมาแล้วนะครับ
อ๋อที่เขาไม่ทำกันเพราะคงขี้เกียจปอกพริกอ่ะ
แม่มันซื้อกินง่ายกว่ามั้ง
เดี๋ยวเรามาดูว่ามันจะอร่อยกว่าที่เราซื้อกินไหม
เฮ้ยเราพูดไม่ได้เราจะมาบอกอร่อยเหรอซื้อกินไม่ได้นะเขาต้องทำอร่อยกับเราอยู่แล้วแต่เราแค่ทำเป็นแบบที่เราชอบ
สักพักคนเหนือมาบอกว่ามันไม่ได้ทำแบบนี้ครับพี่
เขาก็คงไม่ทำแบบนี้หรอก
ใช่เพราะต้องย่างเตาย่างอะไรแบบนี้เราไม่สามารถที่จะทำอย่างนั้นได้จริง
ใช่ เราทำกินเองท่านผู้ชม
โห ตำแบบนี้หาผัวง่ายนะพี่
ทำไมอ่ะ
โบราณเขาบอกลูกสาวบ้านไหนจะมีสามีหรือผู้ชายมาสู่ขอได้จะต้องตำพริกแบบจึ้ง
โหหอมแล้วอ่ะ พริกหอมมากพริกหยวกอ่ะ
ใช่
แล้วถ้าเส้นยาวหมดนี่แม่งหมดเร็วเลยฮะ กลิ่นหอมมากท่านผู้ชมท่านผู้ชมเดี๋ยวผมตำน้ำพริกหนุ่มเดี๋ยวให้ส้มทอดแคบหมูให้ท่านผู้ชมดูนะง่ายมากๆครับท่านผู้ชมใช้น้ำมันรำข้าวนะดีนะครับ แล้วมันดีต่อสุขภาพไงปลอดภัยด้วยนะครับเพราะว่าอันนี้น้ำมันจะเยอะไง แล้วเราอ่ะแค่เอาหมูที่เราซื้อมา มันเรียกว่าอะไรนะหนังหมูที่เราซื้อมาใส่ลงไป ส้มมึงทำสองแบบนะ
อือฮึ
ทำแบบแรกทำแบบสองแบบสองจะเป็นอย่างนี้แบบแรกจะเป็นอย่างนี้อย่างเงี้ยอร่อยนะแต่แล้วแต่คนชอบผมชอบทั้งคู่แหละ มันจะมันๆแข็งๆหน่อยไก่มันจะแบบเบาๆหน่อย
อืมค่ะ
แล้วท่านผู้ชมข้าวใส่เข้าไปง่ายมากอันเนี้ย ถ้ามีดัชอเว่นสบายถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไร ก็ใช้น้ำมันเยอะๆเอามันก็จะร้อนอยู่ดีท่านผู้ชม แล้วน้ำมันรำข้าวดีควันไม่ค่อยเยอะเพราะว่าจุดไหม้ของอุณหภูมิไหม้ของน้ำมันมันสูงแล้วไม่อมน้ำมันด้วยท่านผู้ชม
ใช่
ก็ตอนนี้ผมหิวมากแล้วผมอยากให้มันเสร็จเร็วๆแล้ว เลยให้ส้มไปทอดแคบหมูให้นะครับท่านผู้ชมใส่อายิโนโมโตะไปด้วยนะครับ ไม่ใช่สปอนนะ ใส่ผงชูรสไปด้วยแต่น่าเราใช้อายิโนโมโตะอยู่แล้วโอเคใส่หลายแซ่บหลายเด้อ ใช่
เริ่มเป็นอ้ายฟาน
ใช่แต่โซเดียมเขาน้อยกว่าเกลือไงดีตรงนี้แหละใช่ ลูกค้าเราแล้วก็เราใช้จริงๆอ่ะ
ใช่ น้ำมันรำข้าวเราใช้ตลอด
ใช่ ชิมรสกันท่านผู้ชม เผ็ดจริง อร่อยใส่หอมแดงเยอะไปนิดนึง อร่อย
อร่อยเลย
มันต้องหวานนิดนึง ผมจะใส่น้ำตาลนิดนึงนะท่านผู้ชมไม่รู้เขาใส่กันบ้างแต่ผมใส่อะนิดเดียว มันต้องหวานนิดเดียวแต่เผ็ดดีเลยอะ work ที่อร่อยสัตว์ส้มอร่อยโคตร คือย่างอร่อยกว่าไหมแน่นอนนะไม่ต้องเถียงเลย แต่คั่วพริกแบบนี้ใช้ได้นะแบบ 80-90% เลยอะมันจะหอมกว่านี้ถ้าเราย่างเตาถ่านอะทุกอย่างอะท่านผู้ชมเนื้อหมูปลาไก่ย่างเตาถ่านอร่อยสุดมันจะมีชิ้นใหญ่ๆเหลืออยู่บ้างนะเพราะว่าเราไม่ได้ตัดอันนั้นนะท่านผู้ชมแล้วจริงๆผมตำต่อได้แต่ผม มันสกปรกแล้วมันแบบกระเด็นอะ ถ้าให้ผมแนะนำนะใส่หอมแดงน้อยกว่านี้ ทำแคบหมูเองอ่ะท่านผู้ชมมันดีนะเพราะว่า มันทำให้เราอ่ะ เลือกน้ำมันเองได้เพราะการทอดอ่ะ ถ้าน้ำมันดีๆมันก็ปลอดภัยเรา น้ำแร่ธรรมชาติตาช้างด้วยครบสปอนเลยวันนี้ เราซื้อหนังหมูมาแค่ครึ่งโลเองนะกินได้เป็นเดือนอ่ะ
Yeah. Now you got me out here in the deep. Feeling I be wrapped around your neck. When you burn me out like a cigarette. Yeah. Drifting in the city, no sleep. Don't know where we headed for next. Maybe we should get lost in a sweet escape.
You tease me and you touch me. I'm going crazy about it. Keep saying that it's nothing. So tell me what to do. I'm losing all my cool. Feeling like ain't nobody else around.
มาท่านผู้ชมนี่เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ท่านผู้ชมแต่งแบบนี้ดูดิ ผมเชื่อว่าใครมาบ้านรู้สึกว่าแบบโอ้โหเฮ้ยแม่งเท่ว่ะใช่ไหม
ใช่
มาเรามาลองทานกันดีกว่าครับ แคบหมูแบบนี้อร่อย กินกับข้าวเหนียวกัน ได้เลยอ่ะ ได้เลย หอม เผ็ด กลมกล่อมอร่อยมาก อย่างที่ผมบอกถ้าหอมแดงน้อยกว่านี้นิดเดียวนะ perfect เลยผมใส่หอมแดงเยอะไปนิดนึงกระเทียมด้วย
โอเคเลยไหมดีเลยป่ะ
โอเคเลยก็เนี่ยถ้าหอมแดงกับกระเทียมน้อยกว่านี้นิดนึงนะเหมือนแบบ1ส่วนตัดออก1/3ที่ผมใส่ไปตอนผมตำอ่ะ perfect เลย
ไม่ก็เพิ่มพริกได้ใช่ไหมพี่
หรือไม่ก็เพิ่มพริกได้ใช่ แล้วก็จริงๆผมเชื่อว่าเท่าที่เราทำอ่ะเราใส่พริกจินเขียวจินดาไป3อันใช่ป่ะเราใส่2อัน perfect เลย
อันนี้เผ็ดไปเหรอ
มันไม่เผ็ดไป แต่มันทำให้รสชาติของ
พริกหนุ่ม
มันหายไปนิดนึง ส่วนแคบหมูเนี้ยไม่อยากพูดเลยเดี๋ยวคนหาว่าอวย อันเนี้ย top 3ที่ผมกินแคบหมูมาเลย
อืม
ผมเดานะมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับเราเลยไม่ใช่เราทำแคบหมูอร่อยนะมันเป็นเพราะเราทำสด เราแค่เอาหนังหมูมาทอดมันเลยสดเลย มันเลยอร่อยผมว่านะ แบบถ้าไม่ทำมันก็ทำอร่อยแบบนี้เลยมันไม่ได้เกี่ยวกับผมเลยเราแค่มาทอดแต่ผมว่ามันเป็นเพราะมันสดมันแบบทันทีเลยเพิ่งเสร็จอะเนี่ยท่านผู้ชม ลองทำกันดูนะครับผมว่าเป็นอาหารที่ทำง่ายมากวันธรรมดาท่านผู้ชมอาจจะไม่ทำกันเพราะต้องทำงานต้องทำนู่นทำนี่ฮะแต่เสาร์อาทิตย์อะผมเชื่อว่าท่านผู้ชมน่าจะมีเวลาทำกันแล้วก็แป๊บเดียวนะจริงๆไม่นานเลย สั่งของมาเตรียมไว้ เผื่อเทศกาลเพื่อนมาบ้านมาเล่นแชร์มาอะไรอย่างเงี้ยฮะ ผมก็ไม่รู้คนทั่วไปเขาทำอะไรกันอะ
อยากลอง
มา
น้ำพริกหนุ่มพี่
มือ แค่
เรื่องอร่อยจริงเจมหุงข้าวเหนียวดีกว่าวันนี้
เจมส์เดี๋ยวนี้มึงภูมิใจเป็นคนอีสานเลย